ส่วนคลิปต่อไปนี่แทบจะหยุดหายใจเลยนะครับเราพร่ำเตือนกันเสมอสำหรับคนที่มีลูกเล็กคนที่มีลูกหลานอายุยังน้อยอยู่ที่บ้านห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะครับจะเห็นหนูน้อยเสื้อกันหนาวสีเขียวๆนะครับเดินมาแบบนี้แล้วคุณพ่อก็บอกอย่าเดินไปปรากฏว่าไม่ฟังครับโดนรถชนเข้าไปฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
คือจังหวะนี้เนี่ยพ่อลูกเดินออกมาจากร้านอาหารคนก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมพ่อไม่อุ้มลูกไม่จูงมือลูกล่ะ
ค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยอุ้มน้องสาวอยู่
โอ้
มือไม่ว่างครับ
ค่ะ
แล้วลูกอีกคนนึงเนี่ยคือโตหน่อยแล้ว พอที่จะเดินเองได้คุณพ่อก็ตะโกนบอกแล้วนะว่าอย่าวิ่งออกไปอย่าวิ่งออกไป
อืม
ให้ไปด้วยกันแต่ด้วยความที่เป็นเด็กอะครับ
ค่ะ
ด้วยความที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องยังไร้เดียงสา คือเด็กเองก็วิ่งพุ่งออกไปกลางถนนทำให้รถที่มาจากฝั่งซ้ายของกล้องวงจรปิดนะครับชนเข้าไปอย่างจังมีรายงานว่าหนูน้อยคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ นี่ขอให้เป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจครับว่าไม่ควรประมาทกับเรื่องของเด็กๆถึงแม้ว่าเด็กคุณอาจจะคิดว่าโตแล้วนะรู้เรื่องแล้วนะแต่ไม่ควรให้เดินเองตามลำพังโดยเด็ดขาดเลยนะครับ